อ่ะน้องเอิญมาเรียนกับครูป๊อกวันนี้เป็นวันแรก แล้วมาเจออะไร ฝนตกพอดีเลยนะ แล้วตกหนักไม่ใช่ตกเบาๆนะเนี่ยนี่ตกหนักมากเลย โอเค ฝนตกครูป๊อกก็ถือว่าดี ดีตรงไหนรู้ไหมเราจะได้ขับรถในขณะที่ฝนตกไปด้วยในตัวเนาะจะได้เรียนรู้นะครับ ยิ่งเรียนรู้ได้ทุกสถานการณ์ ยิ่งดีต่อนักเรียนเองนะ ถ้าฝนตกนะครับ เราต้องทำยังไงบ้าง ตกเบาก็ไม่เท่าไหร่ แต่นี่ตกหนักไหม ตกหนักจนบางครั้งเนี่ย เรามองรถคันหน้าไม่ค่อยเห็นเลย เพราะฉะนั้นถ้าฝนตกหนักเราต้องเปิดไฟหน้ารถโอเคนะ มือขวานะครับจับไปที่ปลายตัวนี้โอเคอันนี้คือแกนสำหรับบังคับในเรื่องของระบบไฟต่างๆนะ ตอนนี้อยู่ในสภาวะของออฟใช่ไหมน้องเอิญหมุนไปกิ๊กหนึ่งเห็นจุดขาวๆไหมชี้มาตรงลูกศรนะ อันนี้คือไฟหรี่ ไฟหรี่คือไฟแผงหน้าปัดติดนะ แล้วก็ไฟดวงข้างหน้าเล็กๆติด ไฟท้ายสีแดงตอนนี้ติดแล้ว ถ้ารถคันหลังเขาตามหลังเรามาเขาจะเห็นไฟท้ายเราแดงๆแล้วขณะฝนตกบางทีฝนตกหนักเนี่ย มองไปทางด้านหน้าเนี่ยบางทีแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะ อันนี้คือเราเปิดไฟหรี่แล้ว เพื่อให้รถคันหลังเขาเห็นไฟท้ายเราอย่างชัดเจนนะ เขาจะได้ระวังรถเราได้โอเคนะ แต่ถ้าฝนตกหนักมากเลย เรามองข้างหน้าไม่ค่อยเห็น เราต้องเปิดไฟหน้ารถหมุนไปทีนึงกิ๊กนึงนั่นแหละครับ อันนี้เห็นไหมเห็นสัญลักษณ์ของไฟไหมนั่นแหละคือไฟหน้ารถนะครับ บางคนก็เรียกว่าไฟใหญ่ บางคนก็เรียกว่าไฟต่ำไม่ว่าจะเรียกไฟใหญ่ไฟต่ำก็คือไฟหน้ารถที่เขาเปิดตอนกลางคืน เราสามารถเปิดตอนขณะฝนตกได้นะครับ นี่คือเปิดไฟหน้ารถแล้วนะครับ แต่ไฟที่ไม่แนะนำให้เปิดในขณะที่ฝนตกหนักๆคือไฟฉุกเฉินตัวนี้โอเคลองกดครับนี่คือสัญลักษณ์ของไฟฉุกเฉินที่กระพริบกระพริบนี่นะ ฝนตกหนักไม่ให้เปิดไฟฉุกเฉิน เพราะการเปิดเปิดไว้ก่อนไม่เป็นไรเปิดไว้ก่อน เพราะถ้าการเปิดไฟฉุกเฉินในขณะที่ฝนตกหนักเนี่ยแล้วเราก็ขับรถด้วยนะ เพราะบางคนไปคิดว่าเปิดไฟฉุกเฉินให้ข้างหลังเขาเห็นชัดเจนขึ้นว่ามีรถเราอยู่ข้างหน้าคือเขาเห็นไฟท้ายสีแดงแล้วก็น่าจะพอแล้ว แต่ถ้าเปิดไฟฉุกเฉินด้วยแล้วเราขับรถด้วยนะ รถข้างหลังที่เขาแล่นตามมานะเขานึกว่ารถเราอะจอดเสียอยู่กลางถนนเขาอาจจะคิดอย่างนั้น แต่ถ้าเขาคิดว่ารถเราจอดเสียอยู่กลางถนน เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนเลนไปทางขวาหรือเปลี่ยนเลนไปทางซ้าย และขณะฝนตกหนักๆการเปลี่ยนเลนไปขวาไปซ้ายเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเฉี่ยวชนกันได้ เพราะการมองเนี่ย มองยากขณะที่ฝนตกหนัก ดังนั้นถ้าฝนตกหนักไม่เปิดไฟฉุกเฉิน แค่เปิดไฟหน้ารถก็พอละโอเคปิดไฟฉุกเฉินครับ โอเคไหมนี่คือ ขณะที่เราขับรถตอนฝนตกนะครับต้องเปิดไฟหน้ารถเห็นไหมเห็นรถคันหน้าไหม เขาเปิดไฟหน้ารถใช่ไหม เราก็เห็นเขาอย่างชัดเจนนะครับเขาก็เห็นรถเราอย่างชัดเจนนะครับต่อมา เราต้องเปิดที่ปัดน้ำฝนอันนี้คือแกนปัดน้ำฝนนะมือเราก็จับไปที่ตำแหน่ง9 นาฬิกาเราตีแกนตัวนี้ลงมาหนึ่งที อันนี้หนักไป ตีขึ้นไปใหม่ตีขึ้นอีก ต้องตีเบาๆจะมีทั้งหมด3ระดับครับน้องเอิญโอเคตีเบาๆนั่นแหละครับนี่คือระดับที่1เราก็ต้องดูว่า เราเปิด ระดับของ แกนปรับน้ำฝนเนี่ยระดับที่1เนี่ย เรามองเห็นข้างหน้าได้อย่างชัดเจนไหม ถ้าระดับที่1เราเห็นข้างหน้าไม่ชัด จะ อันตรายมากในการขับรถ เพราะ น้ำฝนมันยังเกาะอยู่เยอะไม่เคลียร์ให้หมด เพราะนั้นจึงจำเป็นต้องเปิดระดับที่2ตีลงมา อันนี้ระดับที่2ระดับที่2โอเคไหมกลับมองไปข้างหน้า เห็นชัดเจนไหม ถ้าโอเคเราก็เปิดแค่ระดับที่2แต่ถ้ายังหนัก อยู่ฝนตกหนัก ระดับที่2ไม่พอเห็นข้างหน้าไม่ชัดเปิดระดับที่3อันนี้คือ3แล้ว หนักสุดเลยคือต้องเปิดถึงระดับ3เพื่อให้อะไรการมองเห็นข้างหน้าได้อย่างอะไร ชัดเจนนะครับโอเค